รู้ไหมครับว่ามีประเทศหนึ่งในโลกต่อไปนี้อีก 15 ปี คุณจะต้องลากชีวิตสังขารตัวเองให้ถึง 70 ถึงจะเกษียณ โชคดีไม่ใช่ไทย ประเทศที่เต็มไปด้วยโคนมเดนมาร์กเขาแก้กฎหมายกันแบบนี้แล้วนะฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail Corporation จำกัดมหาชน
รู้ไหมครับว่ามีประเทศหนึ่งในโลกต่อไปนี้อีก 15 ปี คุณจะต้องลากชีวิตสังขารตัวเองให้ถึง 70 ถึงจะเกษียณ โชคดีไม่ใช่ไทย ประเทศที่เต็มไปด้วยโคนมเดนมาร์กเขาแก้กฎหมายกันแบบนี้แล้วนะฮะ รัฐสภาเดนมาร์กนะฮะได้แก้กฎหมาย เสร็จแล้วก็มีการผ่านร่างกฎหมาย เสร็จแล้วกฎหมายฉบับนี้ก็ได้รับการพิจารณาว่าจะต้องบังคับใช้ในอีก 15 ปีข้างหน้านับจาก 2025 ก็จะถึงปี 2040 ในปี 2040 เนี่ยนะครับจะทำให้ประชาชนชาวเดนมาร์กเนี่ยนะฮะ จะมีอายุการเกษียณเนี่ยขยายยืดยาวต่อไปจนถึง 70 ถึงจะเกษียณ โอ้โห ทำงานกัน 70 เลยนะฮะ ปัจจุบันทุกวันนี้เนี่ยนะครับอายุเกษียณของคนชาวเดนมาร์กเนี่ย67 ปีนะฮะคือในบ้านเราเนี่ยเอกชน 55 ปีเกษียณถูกไหมฮะถ้าเป็นพวกอะไรฮะข้าราชการก็ 60 ถูกไหมฮะไม่มีใครเกิน 60 แล้วนะฮะแต่ในยุโรปเดี๋ยวนี้เขาเกิน 60 เท่านั้นคือแก้กฎหมายให้เกินเกษียณขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่ามีประเทศเนี่ย คือนอกจากจะอายุเกษียณของประเทศเดนมาร์กจะสูงกว่าชาวบ้านในยุโรปอยู่แล้วเนี่ยยังสูงต่อเนื่องขึ้นไปอีกนะฮะเพราะฉะนั้นการแก้กฎหมายฉบับนี้ให้เกษียณจาก 67 ปีในปี 2025 เป็น 70 ปีภายใน 2040 หรืออีก 15 ปีข้างหน้านี่นะครับเขาให้เหตุผลหนึ่งในการแก้ไขตัวอายุการเกษียณยืดยาวออกไปของประเทศเดนมาร์กคืออะไรทราบฮะ เพราะอายุไขของชาวเดนมาร์กเพิ่มขึ้นนั่น มันก็เป็นเรื่องจริงนะฮะถ้าสมมติว่าประเทศไหนอายุไขของประชากรมันลดลงเฉลี่ยลงไปแล้วอยู่ดีจะไปแก้ไขให้การเกษียณเนี่ยมันยืดยาวขึ้นไปมันก็ดูสวนทางพอสมควรนะฮะแต่ว่าเดนมาร์กเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่อาจจะมีหยูกยาการดูแลสิ่งแวดล้อมประชาชนไม่เครียดนะครับแล้วก็ร่างกายหรือยีนหรือ DNA อะไรก็แล้วแต่ซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยทำให้ประชาชนชาวเดนมาร์กเนี่ยมีอายุไขมากขึ้นและการแก้ไขกฎหมายของเดนมาร์กเนี่ยโดยเฉพาะการเลื่อนอายุเกษียณเนี่ยเขาไม่ได้ทำแบบนานๆทำทีกันนะฮะคือในข่าวนี้บอกเลยนะครับว่าการแก้ไขกฎหมายเกษียณจะแก้ไขทุกๆ5ปีเห็นไหมฮะตอนนี้เรา 2025 ถูกไหมฮะงั้นพอถึง 2030 อีก 5 ปีถัดไปเนี่ยนะฮะ อายุเกษียณชาวเดนมาร์กจะเพิ่มขึ้นอีก1ปี คือตอนนี้ 2025 เกษียณของเดนมาร์ก 67งั้นอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับเกษียณเดนมาร์กจะเป็น 68 คือทุก 5 ปีก็จะแก้ให้เพิ่ม 1 ปีนะครับเสร็จแล้วนะฮะพอในปี 69พอในปี 2035 อายุเกษียณก็จะขยับจาก 68 เป็น 69 อย่างนี้เป็นต้นนะครับจนกระทั่งในที่สุดคนเดนมาร์กนะฮะที่เกิดหลัง 31 ธันวาคม 1970 เนี่ย คุณจะต้องทำงานจนกระทั่งเกษียณ 70 ปี กลายเป็นว่าตอนนี้เดนมาร์กเป็นประเทศที่มีอายุในการเกษียณทำงานสูงที่สุดในยุโรปนะครับถามท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคิดว่า ประเทศไทยนะสภาพเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้เด็กก็เกิดน้อยคนสูงอายุก็เยอะแล้วเดี๋ยวเรื่องเงินใช้จ่ายหลังเกษียณเองก็มีปัญหาถามท่านผู้ชมนะฮะประเทศไทยควรแก้กฎหมายเลื่อนอายุเกษียณ เพิ่มขึ้นนะควรหรือไม่ควรครับส่งเลยนะฮะ ถามท่านผู้ชมแล้วตอบด้วยนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าประเทศไทยควรแก้ไขกฎหมายการเกษียณอายุเนี่ย ควรหรือไม่ควร แก้ไขเลื่อนอายุเกษียณเพิ่มขึ้นต่อไปนะครับควรหรือไม่ควรนะฮะส่วนตัวเลขไม่ว่ากันนะครับควรหรือไม่ควรบอกมาฮะถ้าใครคิดว่าควรก็พิมพ์ควรนะฮะถ้าใครคิดว่าไม่ควรก็พิมพ์ไม่ควรต่อมานะครับทีนี้พอเดนมาร์กกลายเป็นประเทศที่จะอายุการเกษียณลากยาวถึง70 ปีเนี่ยภายใน15 ปีข้างหน้านี่นะครับแล้วก็มีตัวเลขของแต่ละประเทศที่น่าสนใจนะครับว่าตกลงแล้วประเทศไหนเขาเกษียณกันยังไงโดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยนะครับเขาบอกว่าทุกวันนี้ในยุโรปเนี่ยอายุการเกษียณมันแตกต่างกันไปหมดเลยนะครับสวีเดนเนี่ยเกษียณ63 ปีนะฮะอิตาลีเนี่ยเกษียณ67อังกฤษเนี่ยเกษียณ66ฝรั่งเศสนี่เพิ่งแก้ไขฮะจากเดิมเกษียณ62ให้เป็น64ดูแล้วทั้งหมดนี่ก็แสดงว่า63 ปีขึ้นหมดเลยสำหรับยุโรปกันนะครับแต่บ้านเราเนี่ย เอกชน55ก็ต้องปลดระวางแล้วนะฮะ ส่วนข้าราชการ60ถอยแล้วนะฮะตามกฎหมายเลยนะฮะงั้นถามท่านผู้ชมฮะควรหรือไม่ควรครับประเทศไทยควรหรือไม่ควรในการแก้ไขกฎหมายยืดอายุเกษียณออกไปอีกเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นด้วยตรงนี้ก็จะทำให้ เราพอจะเห็นชัดเลยนะฮะว่า แนวคิดในการยืดอายุเกษียณของแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันในแต่ละภูมิภาคก็จะไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นในยุโรปเองเนี่ยนะครับ ยูกยาดีนะฮะอายุขัยเพิ่มขึ้นนั่นเป็นปัจจัยทางด้านของเขาเรียกว่าสุขอนามัยส่วนตัวนะครับแต่ถ้าในแง่ของเศรษฐกิจเราก็จะพบว่าตอนนี้ทุกประเทศทั่วโลกก็จะเจอภาวะที่เรียกกันว่าเป็นสังคมสวสูงวัยเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเร็วช้าแค่ไหนยังไงก็เจอนะฮะสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าประเทศที่เป็นแบบขนาดเล็กๆพลเมืองไม่เยอะอย่างนี้เนี่ยนะฮะ สัดส่วนของการเพิ่มขึ้นเป็นผู้สูงอายุเนี่ยนะฮะเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรที่มีไม่มากนะมันก็จะไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องความสามารถในการพัฒนาเศรษฐกิจในระยะยาวกับคนรุ่นใหม่เหมือนกัน ดังนั้นด้วยสิ่งที่เขามองว่าต้องยืดคนที่กำลังจะเกษียณเนี่ยออกต่อไปอีกนะครับก็จะทำให้ประเทศในพวกต่างๆเหล่านี้จริงๆแล้วไม่ใช่ประเทศที่เป็นฐานการผลิตอีกต่อไปตั้งนานแล้วนะครับส่วนใหญ่พวกนี้เป็นประเทศที่เรียกว่าเป็น service economy หรือเป็นเศรษฐกิจภาคบริการดังนั้นก็จะเอาคนที่สูงวัยสูงอายุนะครับหรือว่าคนแก่เฒ่าเนี่ยนะฮะเข้ามาสู่ในระบบที่เป็นเรื่องของภาคบริการกันดังนั้นและประเทศที่เป็นแบบเล็กๆกลุ่มๆที่อยู่ ในยุโรปเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพึ่งพารายได้จากภาคบริการโดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นหลักค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนอกเหนือจากฐานการผลิตซึ่งไม่มีอยู่แล้วในยุโรปนะครับดังนั้นเขายังคงต้องการคนที่ต้องการเข้าไปสู่ภาคบริการกันเป็นส่วนใหญ่และแน่นอนครับว่าต่อไปนี้ก็จะไม่เหมือนอย่างที่เวลาที่เราไปญี่ปุ่นเห็นไหมฮะ คนกวาดถนนคนให้บริการบนสถานีรถไฟฟ้าคนขับแท็กซี่เดี๋ยวนี้สวกันทั้งนั้นซึ่งในยุโรปก็เจอแบบนี้มานานแล้วเหมือนกันนะครับนี่ก็ถือว่าจะกลายเป็นประเทศที่มีอายุของการเกษียณสูงที่สุดในยุโรปสำหรับเดนมาร์กนะครับ